สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเต้ท้า5คนบนเรือถ้ามีไม่ถึง 5,000 ล้านไม่ต้องมาคุยล่าสุดมีข่าวรายงานว่าเต้ มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลให้สัมภาษณ์กรณีออกมาตั้งโพสต์เตือนหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บังแจ๊กว่าตนเตือนว่าก่อนจะว่าคนอื่นเป็นมิจฉาชีพมองตัวเองหรือยังเพราะต้องถือว่าบังแจ๊กเป็นคนกล้ากู้ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือตนจำเป็นต้องออกมาพูดเพราะตนต้องปกป้องเพราะถือว่าบังแจ๊กเป็นผู้ตรวจสอบวัตถุพยานเนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีใครกล้ากู้ข้อมูลให้แม่สำหรับที่ตนโพสต์วันนี้เป็นลักษณะเหมือนโพสต์เตือนหวังว่าพฤติกรรมของทนายความบางคนที่ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับคดีแตงโมหากยังทำพฤติกรรมดังกล่าวอยู่จะไม่ปล่อยผ่านส่วนสาเหตุที่ลบโพสต์ไปเนื่องจากเป็นเพียงการโพสต์เตือนเท่านั้นและได้ปรึกษากับนายอัจฉริยะเพราะโพสต์มีเนื้อหาพาดพิงสื่อยืนยันจะไม่มีการฟ้องสื่อเพราะสื่อเป็นกลางและเป็นพยานได้มงคลกิตติ์ยังเผยต่อว่าส่วนตัวได้มีการพูดคุยกับหนุ่มกรรชัยแล้วไม่ได้มีปัญหาใดๆและจะไม่ฟ้องร้องและตนยังสามารถเคลียร์คดีให้กรรชัยได้ด้วยมงคลกิตติ์ยังอ้างว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่ตนลงพื้นที่สืบหาพยานหลักฐานในคดีแตงโมมีคนสนิทของหนึ่งในคนบนเรือสปีดโบ๊ทติดต่อมาโดยบอกว่าจะนำเงินมาวางไว้ให้ที่หน้าบ้านจำนวน15ล้านบาทถึงตอนนี้ตนมองว่าน้อยเกินไปมีไม่ถึง 5,000 ล้านไม่ต้องมาคุยกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ